สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ หน้าฝนแบบนี้ถ้าซนๆคนไหนยังไม่มีใครติดฝนข้างๆ หันมาติดจอรอดูไลฟ์ของหนูกับเฮียดีกว่าครับ
ใช่แล้วครับห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ กับ Live Lazada เจ็ดเจ็ด ช็อปติดฝนกับซีนุนิวไลฟ์แบบท้าฝนกันไปเลยเนาะหนู
โอ้โห พวกเรามาไลฟ์ท้าฝนกันขนาดนี้แล้ว บอกเลยครับว่ายังไงก็ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์กันมาอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหนูบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เนี้ยถ้าทุกคนอยากรู้ต้องมาดูพวกเราไลฟ์นะครับผมในช่องทาง TikTok at Lazada ที เอช แล้วก็ช่องทาง YouTube ดูมันดิทีวีนะครับ
ครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติด แฮชแท็ก สองทุ่มช็อป Lazada เจ็ดเจ็ด กับ ซี เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ ขอแบบติดเทรนด์โลกอันดับหนึ่งเลย
ใช่ มาเจอกันนะครับ มาช็อปกันนี้นะจ๊ะ
เข้ามา เยลาสเยลาส
เพราะมีน้องลาถึงมีซีนุกนิวมาในวันนี้นะ
เจ ลาสน่ารักมากลูกเออลาสนี่เต้นหน่อยเพลงเด็ดเออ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 โยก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 เหนื่อย
รู้เลยว่าน้องลาเหนื่อย
น้องลาสเหนื่อยนะคะอย่าลืมนะคะปั่นเทรนนะคะ อ้าว เธอ ทำไมมาเดินคนเดียวอ่ะ
จริงๆ รอหนูอยู่หนูเข้าห้องน้ำก็เลยมาก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเราเริ่มไลฟ์แล้ว
อ่าติดเล่นนะเป็นไรภาพรวม อ่ะคุณซีนั่งจ้ะ
ตกทายอยู่ตอนนี้
จะตกใคร เอ๊ะแล้วมันเอาออกยังไงล่ะฮะ
เอาออกยังไง
ผมก็ไม่ได้ซ้อม
รูดซิปรูดซิปด้านหลังค่ะตรงนี้ช่วย
รูดซิปเหรอ
อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หรือว่าหนูจะหลุมนี้ จริงเหรอ
ไม่ใช่จะบ้าหรอมันไม่ตลกขนาดนั้นหรอก
ไม่แต่หนูตลอดตรงไลฟ์ก็หนูหนูชอบอ่ะ
น้ำมันร้อนเนาะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปั่นแฮชแท็กใน X ด้วยนะคะ ให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะ กับแฮชแท็กสองทุ่มช็อป Lazada เจ็ดเจ็ด กับ ซี เอ็น เอ็น นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในสตูดิโอแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ
แป๊บนึงทำอะไรกันอ่ะ อ๋อ เออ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  อ่ะก่อนตั้ง
มีแค่ฉันที่เธอ คือฉัน โอ้ ไม่ใช่
อ๋ออันนี้เป็นสไตล์แบบเพลง
ฉันได้ไหม
จำฉันได้อยู่ไหม
คนที่
คนที่เคยรัก
จำฉัน
ได้บ้างไหม
น้องเขา control ลงเสียงลง
เซอร์ไพรส์มาแล้วครับนี
เซอร์ไพรส์มาแล้วครั บ ไหนไห่นไหนมีใครอยากได้พวงกุญแจน้องลาสพร้อมลายเซ็นของหนูกับเฮียแบบนี้บ้างไหมครับ
เฮียเอง
บอกเลยครับว่าพวกเรามีมาแจกตั้ง สิบห้า รางวัลเลย
ใช่ครับผมกติกาง่ายๆเลยครับผมอย่างแรกนะครับเข้าแอป Lazada นะครับแคปภาพสินค้าที่อยากได้หรือว่าอยากป้ายยาเพื่อนๆเนี่ยในช่วง เจ็ดเจ็ด เขียนเล่าว่าทำไมถึงเลือกสินค้าชิ้นนี้ สินค้ามันห้องขนาดไหนแล้วก็มันน่าตำขนาดไหนนะครับข้อที่สองนะครับผมโพสต์ลงใต้โพสต์กิจกรรม X at Lazada ที เอช นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะพร้อมติด แฮชแท็ก สองทุ่มช็อป Lazada เจ็ดเจ็ด กับ ซี เอ็น เอ็น ใช่ไหมนุ
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามลืมกดติดตาม X at Lazada ที เอช ด้วยนะครับ เล่นได้จนถึงวันนี้ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ
ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบแล้วนะเจอกันนะจ๊ะน้องรักจะไปหาแล้ว
มาเล่นกันเยอะๆนะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
อืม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 
ไปไปไปนั่นแหละเฮ้ย
นี่
ไม่ธรรมดานะคะ
นี่
โหดเลยอ่ะ
เร็วๆสองนาที
โอ้
อุ้ย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เหลือตัวเริ่มใหม่ค่ะเหลือตัวเริ่มใหม่ค่ะ
เริ่มใหม่อย่าลืมเก็บเวลอย่าลืมเก็บเวลอย่าลืมเก็บเวล
อ๋อคือคือเราต้องเก็บสองอันนี้เลย
เออเก็บเก็บเก็บเร็ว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 
ได้ได้
เก็บคะแนนด้วย
เร็ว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 เออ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 
อ่า ได้แล้วหนึ่งค่ะ เก็บแล้วหนึ่งค่ะ
การันตีราคาถูก
เออเร็ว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 เก็บเวลเร็ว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  โอ้ลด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 
อ่าได้แล้วหนึ่งค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เริ่มคืนนี้สองทุ่ม
มาสิมาสิเออเอานี้พอแล้วพอแล้วแล้วลงลงลง
คูปองเจ็ดเจ็ดลดสูงสุดหนึ่งหมื่นบาท
เร็ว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 สี่สิบวิแล้วเร็วเร็วมาเร็ว
มา
มา มา
โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยลดลดลด
โอ๊ย
หนูปรับไซส์อ่ะ
มันคูณยากอ่ะ
เออลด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 
หนูจะปรับ
เออถูกถูกถูกเบาเบาเบาเออ
เออ
ถูก
เออมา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 
ได้แล้วครับหนึ่งอัน
อ่า
อุ้ยเก่งเก่งเก่งเธอช่วยเขาหน่อยสิ
เขามีเทคนิคนะแบบ
เออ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 เขาจะได้นะ
อ่า ได้ค่ะผ่านค่ะ
ได้แล้วครับ
ถ้าช่วยเขาต้องเสร็จไวอยากให้หนูเล่น
เออ เออ
ไปไปเลยอยู่ที่เดิมโอ้ยเลยเลยนิดนึงเลยนิดนึงเลยนิดนึง
อืมป้าติขอให้ละ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
เก่งอ่ะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
นิวนิวเร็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 ว
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่มลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
เออเออเอออ่ะต่อไปไปเร็ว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 
ไปเลยค่ะ ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
เร็วเร็ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยใกล้ยังคะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
ไปแล้วเร็วเร็วเร็วหนูเลยหนูเลย
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนอ้าวไม่ขึ้นเลย
นี่
คืนนี้ จะคิดอะไรดูลาซาด้าเจ็ดเจ็ด เริ่มคืนนี้สองทุ่ม
ไกลยังไกลยัง
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
อุ้ยแฟน เสื้อกันฝนน่ะ ทุกคนถ่ายรูปเร็ว แฟชั่นเสื้อกันฝน
เริ่มคืนนี้สองทุ่ม ลาซาด้าเจ็ด
เป็นไงสวยไหม
เริ่มคืนนี้สองทุ่ม
มีหมวกกันฝนด้วยทุกคน
ห้าสิบเก้าวิค่ะ
หนูทำอะไรอ่ะ
หนูเหนื่อยนะ
มาเดี๋ยวเฮียช่วยเดี๋ยวเฮียช่วย หนูก็หยิบมาเดี๋ยวเฮียช่วยหยิบมาให้
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดไหนอ่ะ
เออช่วยกันหน่อย
เริ่มคืนนี้สองทุ่ม
เออสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
ลาซาด้าเจ็ดโอ้ยอย่าหยิบออกนะ
เอา
ควงแขน
ไม่ไม่อยากสัมผัสดูว่าเป็นไง
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สอง
เออไปไปนี่แหละนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
ถูกถูกอย่างนี้ถูกเลยค่ะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดเริ่มคืนนี้สองทุ่ม
ห้า สี่ สามสองหมดเวลาค่ะ
เริ่มคืนนี้สองทุ่ม
หมดเวลา
โอ้ด้าลาซาด้าช็อปช็อปคืนนี้สองทุ่มเอาไม่ใช่ลาซาด้า ช็อปคืนนี้สองทุ่มได้แล้วค่ะมาค่ะคุณ คุณพูดด้วย
เฮ้ยมันก็ไม่ยากนะ
คุณพูดด้วยค่ะคุณพูดด้วยค่ะ
หนูว่าหนูไม่ต้อง
คุณกดกดกดสิไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่ต้อง
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ด
ลาซาด้าเจ็ด
แล้วค่ะ
แกล้งแล้วแหละ
เจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่ม
ไม่ต้องแกล้งแล้วเพราะว่า
เลอเออลาลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่มไป
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่ม
โอ้โหรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว รอบเดียวไปทางหน้าเงยหน้าเดี๋ยวจะเกมไม่ได้เอาจริงเอาจังเขาเป็นการประเทศชาติ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่ม
โอ้ยคุณคิดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักจัง
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่ม
อันนี้มันน่ารักจริงนะ น่ารักน่ารัก
เออ เร็ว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 
เฮียอยากใส่ให้อ่ะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้
ตอนนี้มันเหมาะกับเฮียนะ
สิเธอ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้
ไม่ได้นะคะไม่ลงนะคะไม่ลงนะคะ
แล้วกี่นาทีฮะ
มาเหลืออีกประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะ
จะหมดเวลาแล้วนี่
ไม่แกล้งแล้วให้เฮียอยู่เฉย
ใกล้หมดแล้ว
เธอเธอไม่ช่วยเลยเหรอทีมฉันจะต้องมีการแบบว่าเอาเอาเอากระบอกอันนี้ไปอยู่ใกล้ๆเลยนะ
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สองทุ่ม
ฝุ่นวงไปต้องเก้าอันนะเมื่อกี้พอแล้วแหละ
ไม่เหรอ
เออแสดงว่าเมื่อกี้ต้องถ่อมตัวละเขาบอกว่าคิดไม่เก่งนะคิดเก่งมาก
ลาซาด้าเจ็ดเจ็ด โอ้ยทำไมคีบไม่ได้ คีบไม่ได้อะ คีบไม่ได้ลาซาด้าเจ็ดเจ็ด
ไปไหนอ่ะ
ไม่โกงอันนี้ไม่โกงอันนี้ทำได้เพราะว่ากติกาแบบกติกาไม่ได้บอกไว้
ลาซาด้า โอ้ ลาซาด้าเจ็ดเจ็ดช็อปคืนนี้สอง
ถูกถูก สิบเก้า
โอ้ยเวลาจะไป
แปดเจ็ด
หนูมาให้เฮียทำไมหนูไม่ดีเลย
หก ห้า สี่สามสองหมดเวล ค่ะ
เคยแบบว่าเหยียบนวดให้แม่ครับผมก็เลยแบบว่าชอบก็เลยแบบว่าเออหนูนวดให้หน่อยเพราะชอบนวดอยู่แล้ว แต่หนูคิดไม่ดีไง ไปสองขาไงมันก็ลงหนักทั้งตัว มันต้องแบบขาเดียว
หนูก็ขาเดียวอย่าใส่ร้ายหนู
อืมก็หนูเอาสองขาเลยไง
แต่สุดท้ายก็ลงแค่ขาเดียว
แล้วในใจจริงๆคิดคิดว่า
ก็อยากกระโดด
อยากกระโดดเหยียบอ่ะแล้วเราไม่ให้แล้วทำไมเราไม่ลองให้เขานวดเราบ้างอ่ะนูนิว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ
ห้าสี่สามสองเริ่มค่ะอุ้ยง่ายหนึ่ง
มันง่ายไปอ่ะ
สองไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่แตก
ไม่ง่ายอุ้ย
เฮ้ยไม่แตกอ่ะ เอ้ย
อุ้ย
ทำไมมันอย่างนี้อ่ะ
มาสองไปไปแปด
เอ้ยมันเฮียมันไม่มันไม่ง่ายเลยนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
นี่ ช่วย
ระวังลื่น
ช่วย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 เขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
ไม่ออก เฮียมันเด้งอ่ะมันเด้งอ่ะเฮีย
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
ไม่เป็นไรเกมเป็นเกม
เฮียมันไม่แตกอ่ะ
ระวังลื่นระวังลื่น
นี่ไง
อย่าลืมนะ ถ้าเกิดเกมนี้แพ้ เราต้องเป็นผู้แพ้ในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเกมนี้ดีกว่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งไม่ต้องอยากอะไรนะเฮ้ยพอแล้วโอเค
โอ้ย จบแล้วครับ
จบ เริ่มค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยมันเนี่ยที่เห็นเฮียเหยียบนี่ยังไม่แตกเลยสักลูกเลย มันเหยียบ
เธอแกล้งแพ้ปะเนี่ย
มันเหยียบยากนะ
เธอแกล้งแพ้ปะเนี่ย
ไม่แตกจริงไม่ได้
เธอ
ไม่แตกจริงนะเนี่ย
แกล้ง
เธอแกล้งแพ้ปะเนี่ย เธอ
จริงยังไม่แตกเลย
เธอเธอช่วย เธอ
จิ้มอ่ะโอ๊ย
เธอเธอเร็ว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 เออเธอ
แตก อ่ะจิ้มจิ้มยังไม่แตกเลยอ่ะผมไม่น่าจะต้องแกล้งเลยแล้วแหละอ้าวแตกแล้ว
เธอเธอ เออเออเออ
แต่มันเหยียบไม่แตกจริงอ่ะ
เธอไม่มีพูดอะไรออกมาเลยเธอ
เฮียเหยียบไม่มีใบอะไรออกมาเลยอ่ะ
เธอเธอไม่มีอะไรออกมาเธอได้มาอันเดียวเองเธอจิ้มอีกสิเธอจิ้มอีกจิ้มจิ้ม
ได้อ่ะจิ้มนะเฮียเหยียบ
อ่ะหนูช่วยเหยียบหน่อยหนูช่วยเหยียบหน่อยเนาะ
หนูต้องใช้เท้านะต้องใช้เท้านะคะเราจะโกงไม่ได้นะคะ
อ่ะเอาไปเธอเธอช่วยหน่อยเธอช่วยหน่อย
หนูจะช่วยทำไมอันนี้
เอาเธอจับหน่อย
นี่เฮียขอเหยียบหน่อย
โอ๊ย
แป๊บแป๊บนึงนะน้องนิว ไม่โดนลูกโป่งเลยลูก
เหยียบ เหยียบน้ำช่วยเหยียบน้ำ
นี่นี่นี่แตกแล้วแตกแล้ว
ไหนอะ
เวลายังไม่หมดใช่ไหม
จะแตกโอ๊ย
เออ ได้ไหม
เต็ม เราเล่นเราเล่น
พร้อมนะคะ
หนูหนูเหยียบให้หมดเหยียบให้โดนโฟมเลย
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนูช่วย
ฟังนะน้องนิวเข้าไปทำไม
ตอนนี้ต้องช่วยอยู่ใช่ไหม
เข้าไปช่วยเข้าไป
หนูช่วยอยู่
อยากจะให้เห็นว่าตรงเนี้ยเหยียบน้ำเล่นอย่างเงี้ย
ช่วย
หนูช่วยอยู่นะ
หนูช่วยเล่นน้ำตอนเนี้ย
อ้าว ช่วยอยู่ไง
เธอไม่เหยียบเอาเธอจะวิ่งทำไม
เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อยอยู่
เธอเหยียบอ่ะเธอเหยียบสักอัน
เริ่มเนี่ยฝั่งนู้นเต็มเลยอ่ะหนูเขี่ยให้ก็ได้
อ่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
อันนี้ถ้าไม่เกรงใจเสื้อผ้าสไตลิสต์ก็สวยมากนอน
สิบ เก้า แปด
แปด
เจ็ดหก
เจ็ด หก
ห้า
ห้า สี่สาม
สามสองหนึ่ง
สองแปดสิบห้าสอง
มา
หมดนะคะหมดเวลาค่ะ
ได้เท่าไหร่
อู้แต่แตกหลายอันอยู่นะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม ได้แล้วได้แล้วเห็นไหม ได้แล้วเออจะลงโทษแค่คำว่าโอ๊ยแค่นั้นเองนะคะหัวเราะเลย
โอ้ยโอ้ยนี่คือไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่
เออ หนูนิวเป็นคนเส้นตื้นแค่โอ๊ยปุ๊บค่ะ
อ่ะ เป็นไงเรารู้สึกยังไงบ้างที่
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอนอยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม
ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักครึ่งหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้า
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนเลือนวันนี้จัง
ๆเธอเธอเป็นหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน
อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม
ได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จาง
กลับไปเดียวไม่เซอร์ไพรส์อยู่ก่อน
อยู่ก่อนไหม ติดเธออยู่ไว้ ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป ผิดเนื้อ
ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน
แค่เธอกับฉันได้รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้
เธอต้องไปหรือยัง
อยากให้ฝนเวันนี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บ จะได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป
ติดฝนกันไหมเอ่ยวันนี้
วันนี้ไม่น่าจะติดฝนน่าจะติดแดด
อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
ก่อนค่อยไป